เพราะว่าเรา มีจิตรกรรมที่วัดบ้านงิ้วเก่าครับ ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเต่าน้อยอองคำ แล้วก็ศิลปินก็มาคิดไอเดีย เรื่อง เรื่องราว ทุกอย่างที่ ที่เกี่ยวข้องและสืบเนื่องกับสถานที่ของของอำเภอเทิงบ้านเราครับ ศิลปินก็เลยออกแบบในในความเป็น เหนือจริงขึ้นมา โดยที่แฝง แฝงคติธรรม แฝงเรื่องราวของพื้นที่ของอำเภอเทิงเอาไว้แบบนี้ครับ ครับผมในส่วน องค์ประกอบของประติมากรรมเต่าน้อยอองคำก็จะประกอบไปด้วย สถานที่สำคัญที่ที่อยู่ใน บ้านเราคืออำเภอเทิงนะครับ ก็มี พระธาตุจอมจ้อซึ่งเป็นพระธาตุคู่เมืองของเมืองเทิงจะอยู่ด้านบนหัวของเต่านะครับ แล้วก็ จะเห็นว่ากระดองเต่าด้านบนจะมีลักษณะเป็น คล้ายๆดอยเป็นซึ่งซึ่งศิลปินได้ใส่เป็นดอยภูชีฟ้า ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเทิงนะครับ แล้วก็ข้างบน ที่เป็นใบโพ ก็จะเล่าเรื่องราวถึง ความร่มเย็นสงบร่มเย็นเกี่ยวกับ สถานที่ อำเภอเทิงนะครับ แล้วก็จะแฝงคติธรรมไว้เป็นเรื่องราวของ ของ ขันธ์ห้าแบบนี้ครับ ซึ่ง หน้าอกของเต่าก็จะจะมีการประดิษฐานองค์พระเจ้าสองสีจำลอง ซึ่งจะ ครบองค์ประกอบสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ความศรัทธาในเรื่องของศาสนา แล้วก็ พระพระพุทธรูปที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเทิงครับ
ก นางก็โอภาปราศรัยเยี่ยงเพื่อนบ้านที่ดี มีคราวนี้แหละที่นางไล่กลับ
ครับจิตรกรรมประกอบนี้ตตรงนี้บอกเล่าเกี่ยวกับอะไรครับ
อ๋อ ตรงนี้เกี่ยวกับอ่านิทานเต่าน้อยอองคำครับ เกี่ยวกับอ่า ไอเนื้อเรื่องของเต่าน้อยอองคำแต่ละบทแต่ละตอนเราเอาบทแต่ละบทแต่ละตอนที่สำคัญมาใส่ จำนวนเจ็ดภาพนะครับเจ็ดภาพรวมเจ็ดภาพ จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เกี่ยวกับ นางนางอุทราถูกหลอกถูกหลอกมาหาพ่อแล้วก็ถูกแม่เลี้ยงแล้วก็ น้องสาวจับถ่วงน้ำนะครับ ตัวนี้คนเฒ่าคนแก่นะครับเนาะสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เขามีการสืบทอดแล้วก็มีการดึงพื้นที่ให้เข้ามาเกี่ยวโยงนั่นนั่นหมายถึงว่า คนอำเภอเทิงที่อยู่ตรงนี้ เป็นคนคนที่ได้รับอิทธิพลแล้วก็เป็นคนเก่าคนแก่มาตั้งแต่โบราณนะครับเราเลยนำภาพเต่าน้อยอองคำมามาทำเพื่อ ให้คนได้เรียนรู้ครับ
แน่นอนอ่ะ มีอยู่แล้วเนี่ยเราไปเสริมน่ะ
อันนี้มันมีสักเดือนเนาะ
ตอนนี้มันมันมันบ่มีไงมันเป็นเป็นเป็นพื้น
บางคนก็มาถึงหูแล้ว คนกำลังเริ่ม
หรี่ตามองเลี้ยงลงในกบเตี้ยน ดีดให้พยักหน้า สักวันเถอะ